วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง วัณโณ สุขัง พะลัง ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธาญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านที่ร่วมใส่บาตรพระสงฆ์ยามเช้าๆ วันนี้บรรยากาศดีหมอกลงเต็มพื้นที่เลย ขอทุกท่านจงมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ